แห่งงานเมียนมาในประเทศไทยเริ่มเหิมเกิมบอ่อพ่อใจคนไทยที่ตักเตือนเดืองขีรถดจักเสียงดังโยกพวกสิไปทำให้ห่างไกลคนไทยหอดบานสุด้ายถือคนไทยสวนกลับจนหนาเจิดเดยซึ่งตำรวจไทยก็เลยมีการจำกัดซิทแห่งงานเหล่านี้หลายอย่างเลยซึ่งเรื่องเล่านี่จะเป็นแนวดเดี๋ยวเฮาหนี่ไปเบิงแหล่ไปฟังน้ำกัน ในตอนเวลา11.30นาทีของวันที่16เดือนเมษาปี2 0 2 3เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยซ้อพ่อเมืองสุ่มพรอำเภอเมืองจังหวัดสุ่มพรไล่ทําการเดินทางไปสืบสวนหาขอเท็จจริงหลังจากเกิดเหตุมีแห้งงานต่างศาสตร์ชาวเมียนมาจำนวนหลายคนถืออาวุธมีดและไม้จะเข้าไปทําหายครอบครัวคนไทย ในพื้นที่มูเกาตําตบลหาดพันไก่อําเภอเมืองจังหวัดสุพรรณเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือในเมื่อวันที่เส้าหาเดือนเมษาปี2003นเดสิเนาะโดยยูที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ห0ศทับสมูเกาตําบลหาดพันไก่อําเภอเมืองจังหวัดสุพรรณตั้งอยู่บริเวณแคมถนนเจ้าหน้าที่พบนางสุดีบุญเพ่งอายุหาสองปี เจ้าคองบานส่วนซามีคือเท่าสมซักบุญเพ่งอายุหาสามปีกำลังโอล้มเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคึืนที่ผ่านมากับเท่าซิดีซักบุญเพ่งอายุเท่าสามปีซึ่งเป็นลูกชายเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองสุมพรรณ พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวของไละแจ้งทั้งการเดินทางมาให้ทราบเพื่อติดตามแก้ไขปัญหาเร่งด่วนตามนโยาบายของผู้บังคับบัญชาที่ให้แก้ไขอย่างไว้ว่าจริงใจในการปรับาปรามเสื่งเหตุให้นั่งซูดีและลูกชายที่บอสบายใจในความปลอดภัยที่ต้องมาละแวงกับบัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ให้พวกเขามีความมั่นใจ ในการเอาใจใส่ปัญหาของภาคหลัฐเท่าซีดีซักดูกใส่เจ้าของบ้านเปิดเผยว่าเมื่อวันที่เศร้าหาเดือนเมษาปี2013เวลาประมาณเโมง0 0นหรือว่าเก่าโมงแรงขณะที่ตนเองพร้อมกับพ่อแม่และแฟนนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านไล่มีวัยรุ่นที่เป็นแห่งงานต่างชาติเส้าพม่าสองคนไล่ขับรถเสียงลัง และโยกล้ออยู่บริเวณหน้าบ้านของตนเองหลายหอบจนหนาลำคาญเท่าสมซักผูเป็นพอของตนจึงได้ออกไปเตือนว่ายาขับรดเสียงลังบอกเกงใจเศร้าบ้านแนบบอซึ่งคาดว่านหนาจะเหตุห้สองคนนั้นบอพอใจและไล่มีการโต้เถียงกับผูเป็นพอตนเองจึงได้ถือไม่ออกไปเพื่อป้องกันหากเกิดอีหยังขืนอยางน้อยก็สามารถชวยพอได้ ขาวซิดิซากาว,ว่าหลังจากนั้นบ่อถึงสิบนาทีไล่มีกลุ่มแห่งงานชซาเมียนมาทั้งหญิงและชายหลายกว่าสิบคนมีทั้งย่างมาและขี่รถจักแห่กันมาทั้งชายและคัวมาจอดอยู่หน้าบ้านของตนเองพร้อมทั้งยางและแล่นเขามาหน้าบ้านของตนเองโดยกลุ่มแห่งงานเมียนมาที่มานั้น บ่างก็ถือมีดและไม่เขามาหาพ่อและตนเองวังทีจะทำให้ห่างกายพ่อจึงเฝ้าแลนเข้าไปในเฮือนและนั่เอาปืนออกมายิ่งขืนฟ้าเพื่อคมคูให้แห้ง,งนนเหล่านั้นทอยออกไปจากบ้านของตนเองแต่แห้งาานเหล่านั้นก็บรสนใจและพยาญามทีจะย่างเขามาทำให้จนผูเป็นแฟนของตนเอง เอาโทรศัพท์ออกมาแลทายวิดีโอกลุ่มแหงงานเมียนมาเขามาวังที่จะทำให้นั้นโดยแฟนคลองตอนเองได้ห้องบอกกลุ่มแหงงานเหล่านั้นว่ากำลังทายคลิปไว้เพื่อที่จะส่งห้ยตำรวจหลังจากนั้นกลุ่มแหงงานเมียนมาเหล่านั้นจึงค่อยๆถอ,อยออกไปเซิงในดาว,วางทีถอยออกไปนั้นกลุ่มแหงงานลังลกาวยังเว้าจาส่งเสียงลาในภาษาเมียนมาเสียงดังสน,นั่น บอกเกงกลัวความผิดเท่าสิริซักเกาต่ออีกว่าสาเหตุที่เหตุให้เกิดเหตุการณ์นี่นาจ้ามาจากก้อนนานี่ผู้เป็นพ่อกำลังฮดน้ำต้นหมาโทเดียนในสวงกลางคืนเนื่องจากช่วงนี้เป็นภัยแรงจึงต้องฮดน้ำในสวงกลางคืนและใส่ไฟสายซองแบบคาดหัวเพื่อ่องสว่างในสวงที่ฮดน้ำนั้น แลเมื่อรถกลุ่มแห้งงานเมียนมาขับมาเสียงดังในส่วนกลางคืนพอจึงหันไปเบิงเฮ็ดหายไฟสายที่ว่าขาดหัวอยู่นั้นซองไฟไปทีแหงงานเมียนมาทีขับรถจึงเฮ็ดหายแห้งงานเมียนมาบอพ่อใจและไล่ขับรถมากก่อกวนเสียงดังยู่นาบ้านหลายครั้งแล่ก้อนหนานี่ก็เลยมีการตักเตือนไปแล้วสองครั้งพร้อมกับแจ้งผู้ใหญ,ญ่บ้านให้ทราบและให้เตือน กลุ่มแหงงานชาวเมียนมาเหล่านี้แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุลังกาวนี่ขึ้นหลังจากที่ได้หับมขอมูลพร้อมไล่บึงลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ไล่ตวจสอบและทราบสื่อนายจ้างชาวไทยและแหงงานชาวเมียนมาทั้งหมดนั้นแล้วตามที่ได้ปรากฏในคลิปวิดีโอที่ผู้เสียหายไล่บันทึกไว้ซึ่งเป็นแหงงานที่เขามาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจึงได้เอิญแหงงานชาวเมียนมาเหล่านั้นมาสอบถามข้อมูลจากการสอบถามแหงงานเมียนมาเหล่านั้นโดยผ่านลามจึงหู้วาเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นพวกตนจริงตามทีปรากฏในขิบและมีการขับรถจักเสียงหลังแท้และไล่ย,ย่อมฮับวาได้ขับขี่ผ่านนาบ้านของผูกเกีียวล่ายหอบและทุกเมื่อ โดยบ่อพ่อใจทีถือเกาวตักเตือนหลายครั้งประกอบกับถือไฟสายส่องใสนาและถือย่นหินใส่จนเกือบลดจักกลมและล่าสุดเมื่อคืนก็ถือว่าอีกก็ได้เอิ้นเพื่อน,เพ,อนเพื่อนที่ว่าเป็นแห้งงานเมียนมาที่อยู่ตามสวนไก่เคียงนั้นมาด่วมตัวเพื่อที่จะมาก,ก่อเหตุจริงแต่ก็ต้องถอยพอถือยิ่งปืนคมคู่และยังถือทายขีบไว้ เกงว่าจะบอสามารถเหตุวียกได้อีกต่อไปจึงได้ถอยในทีสุดทางล่านเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้เปิดเผยว่าจากที่นั่มเอาทั้งสองฝ่ายมาโอ้มกันจนได้ขอสรุปว่าตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปหหยนายนจ้างคอยกำกับดูแลลูกจ้างของตนอย่างเข็งขัดหามซักส่วนเพื่อนแห้งงานจากที่อื่นมาร่วมกลุ่มกันหลายคนนอกจากที่ว่ามีเหตุจำเป็น แมนให้แจ้งนายจ้างให้ทราบและนายจ้างต้องแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ไล่ฮับหู้ห้ามให้แห้งงานขับขี่รถจักรทีพิษกฎหมายบ่กว่าจะเป็นรถเถือนรถเสียงลังและต้องมีใบอนุญาตขับขี่อย่างถือต้องและนายจ้างต้องบ่อนำเอาแห้งงานเทือนเข้ามาเฮ็ดเวียกในสวนของตน หากมีการห้องเฮียนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองสุพรรณก็จะทำการรับเนินคดีอย่างเด็ดขาดซึ่งทุกคนยอมหาบเงินไขก่อนจะมีการแยกง่ายกันไปเหตุเวียกแต่ถือว่าจบแบบดีๆเนาะก็บอกหูว่ามันจะเกิดเหตุยั่งขึ้นอีกในอนาคตอันนี้ก็เป็นดังเล่าทั้งหมดในคลิปนี้ทูทานคิเทเนไรกะคอมเมนต์บอกกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะมาเพียงเท่านี้ดะ ขอขอบใจมดทุถกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันใหม่ในคลิปนะ้า